ตกโอ่งไปไง
นีออนมันเคลื่อนไหวเห็นไหม
กุ้งอบโอ่งเป็นปลากระพง
คลื่นน่ะมันมากระทบเราเห็นปะ
เนื้อ น้ำยำเดียวกันครับ
โอ้
อ๋อ
เป็นกุ้งทอดแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลมะพร้าว
เห็นไหม
เอาเอาเอากุ้งย่างมา
ราด เป็นกุ้งย่างไซส์อะไร
ไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย
เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ
ได้กี่ตัวมันลูก
ประมาณสี่ตัวโลครับ เอาเป็นหนึ่งโลเลยนะครับ
ใช่ มีอะไรบ้างแล้วนะ
อันนี้มีสามรายการครับมีเนื้อปูผงกะหรี่แล้วก็มีปลากระพงต้มโอ่ง แล้วก็มีกุ้งเผาไซส์ เอ็กซ์ แอล หนึ่งโล
เอาเลยเอาอะไรไก่ มันร้อนนะ
อ้ำ
ไม่ร้อน
อ้ำหน่อย อ้ำกูด
มาวางไว้ตรงนี้นะลูก
นอน
หืม
นอนกินท้วนกว่า
อ่ะนี่เอากินแซลมอนดีกว่า แสดงว่าไม่ชอบ
มันไม่ชอบอยู่แล้วมันกินแต่แซลมอนเด็กคนเนี้ย
มันกินแซลมอนดีกว่า
เอาวะชอบกินนะ
อืม พูดหน้าปะ